มีแต่ต้องผ่านเส้นทางนี้ไปถึงจะไปถึงเป้าหมายได้ไวแต่ในตอนนี้ก็มีใครกำลังมุ่งตรงมาแต่ไกล แถมยังมาด้วยความรวดไว หยุดอยู่ตรงนั้น ข้าไม่ได้อยากทำร้ายใครข้าแค่จะขอผ่านเส้นทางไม่นะ พวกเจ้าต้องรีบถอยไป ก่อนที่ดาบโลหิตของข้ามันจะควบคุมไม่ได้พลังดาบโลหิตมันช่างสะใจ ไม่นะแลกกี้ ฉันไม่อยากที่จะทำร้ายนายเลย ไม่นะแลกกี้อย่าเข้ามานะแลกกี้อย่าเข้ามานะ ฉันบอกว่าอย่าเข้ามาไงแลกกี้ไม่นะไม่ ไม่นะนี่มัน Anchor of Darkness ถึงแม้ว่าที่ผ่านมา ข้าจะยังไม่แน่ใจ แต่ในตอนนี้ข้าแน่ใจแล้วว่า พลังแห่งดาบโลหิต มันช่างยอดเยี่ยมและสะใจเหลือเกิน ใช่แล้วล่ะ พลังแห่งดาบโลหิต มันทั้งยอดเยี่ยมและสะใจ แต่แล้วทำไม ผ่านมาแล้วตั้ง3วอยังไม่ได้ทำคลิปลงสักทีวะเนี่ย คือหลังจากที่ผมได้เอาคุโนะสายปลุกพลังกำมือขึ้นแล้วมุนๆไปวอเนี่ย วอถัดมาผมก็เอาเมวาไปวอต่อเลย โดยในวอแรกเนี่ยก็เล่นเป็นสายปลุกพลัง ซึ่งการเอาเมวาปลุกพลังมาวอในครั้งนี้ของผมเนี่ย จะเรียกว่าเจ็บก็ไม่ได้ ต้องเรียกว่า หลาบจำกันเลยทีเดียว มันขนาดนั้นเลยเหรอ คือถ้าเป็นการต่อสู้1ต่อ1หรือว่าการต่อสู้กลุ่มเล็กๆอย่างเช่น 2v2 3v3 อะไรเงี้ย เมวาปลุกพลังก็ถือว่าเอาเรื่องเลยทีเดียว แต่ถ้าว่าพอมาต่อสู้กลุ่มใหญ่ๆแบบนี้เนี่ย skill ของเมวาปลุกพลังมันไม่ค่อยที่จะ safe to use สักเท่าไหร่หรือก็คือ ไม่ค่อยปลอดภัยในการใช้เท่าไหร่ หรือ skill ที่ปลอดภัยก็ไม่ค่อย work สักเท่าไหร่ ถ้าสู้กลุ่มใหญ่แบบนี้เนี่ยยังไงยังไงก็ต้อง อันดับหนึ่งเนี่ยก็ต้องพึ่งพาพระจันทร์แดงแม่ทุกสถาบัน แต่ถ้าว่าถ้าให้พูดถึงพระจันทร์แดงแล้วเนี่ย ยังไงยังไงสืบทอดก็แจ๋วกว่าเพราะว่าพระจันทร์แดงของสืบทอดนั้น แรงกว่ากว้างกว่าไกลกว่า และถ้าจะให้ทะลุไปเอาตัวหลังเนี่ย การ burst combo damage ของเมวาปลุกพลังก็ค่อนข้างที่จะ burst ช้าไปนิดหนึ่ง อย่างอันนี้เนี่ยฟาดอีกแค่ทีเดียวก็จบแล้วแต่ดันจะโดนขัดซะก่อน แต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นเพราะว่าผมพลาดเองด้วยแหละที่ไม่ได้กด buff อาชีพ แล้วก็ดันจะซวยใช้ท่าทิมทิมทิมไม่ติดลอย แต่ก็นั่นแหละครับ ถ้าเป็นสืบทอดเนี่ยคงจะดอกไม้ผลิบานแตกไปนานแล้ว แต่ก็พอเข้าใจได้เพราะว่าอันนี้มันเป็น war node 1มันโดน Fix Cap APDP ผมมองว่าเมวาปลุกพลังถ้าอยากให้มันแรงเนี่ย มันต้องสัก257เป็นต้นไปมันถึงจะฟาดแรงสะใจ ผมก็เลยเอาวะ ไม่เป็นไร รอบหน้าเล่นเมวาสืบทอดแทนแล้วกัน ถือว่าแก้มือจากตานี้ที่เล่นปลุกพลังแล้วมันไม่ค่อย work เท่าไหร่ ทีนี้ใน war ถัดมาผมก็กลับมาเล่นเป็นสืบทอดตามเดิม ซึ่งแน่นอนสำหรับผมแล้วเนี่ย ใน war แบบนี้เมวาสืบทอดมันดีกว่าเมวาปลุกพลังอย่างไม่ต้องสงสัย แต่ทว่าก็ยังเทียบชั้นไม่ได้กับพวกนินจาคุโนะและก็วาลคิรี แต่ก็พอเข้าใจได้เพราะว่าเมวามันมีข้อจำกัดค่อนข้างที่จะเยอะ แต่ถึงจะบอกว่าเทียบชั้นกันไม่ได้นี่มันก็เทียบชั้นกันไม่ได้เกิน คือไม่ต้องเทียบสกอร์กันเลยอะ เพราะว่ามันมีอยู่หลายจังหวะมากที่ผมรู้สึกว่า ถ้าผมเล่นเป็นไอ้สามหน่อนั่นนะ มันต้องดีกว่านี้แน่นอน ซึ่งนี่มันก็ถือเป็นการวอสองครั้งติดในฐานะเมวาแล้ว ผมก็เลยคิดว่า เอาเถอะ เมวานางมีข้อจำกัดค่อนข้างเยอะ วอในครั้งนี้ได้เท่านี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว ส่วนวอครั้งถัดๆไปก็เล่นเป็นนินจาคุโนะวาลคิรีเป็นหลักดีกว่า ส่วนเมวาก็ถึงเวลาแล้วที่จะต้องเอาไปเก็บเข้าตู้โชว์ ถ้าเกิดคิดถึงนานๆทีค่อยออกมาวอเล่นขำๆก็ได้ และในวอครั้งนี้ก็อาจจะทำเป็นคลิปวอภาคสั้นๆขำๆ หรือไม่ก็อาจจะข้ามในส่วนของเมวาไปเลย หลังจากนั้นผมก็เอาเมวาไปเก็บไว้ในตู้โชว์ แล้วก็เอาวาลคิรีออกมาหัดเล่น Awake เพราะว่าตั้งใจว่าจะลองเล่นวาลคิรี Awake ดูบ้าง เพราะที่ผ่านมาผมเล่นแต่สืบทอด แต่ทว่าในระหว่างที่ผมหัดเล่นวาลคิรีผมก็รู้สึกเหม่อลอย และคิดเรื่องของเมวาตลอดเวลา แบบว่าปล่อยไปแบบนี้จะดีแล้วเหรอ ไม่แน่บางทีเราอาจจะยังไม่รู้หลักการและ position ที่แท้จริงของเธอใน war แล้วก็ดันจะด่วนสรุปเอาเองว่า เธอเทียบอะไรไม่ได้กับพวก 3P นั่น พลังดาบโลหิตของเธอมันทั้งยอดเยี่ยมและสะใจ ผมเองก็รู้อยู่แก่ใจ แล้วแบบนี้จะให้ทิ้งเธอไว้ในตู้โชว์ง่ายๆได้ยังไง ผมจึงตัดสินใจเอาเมวาออกมาจากตู้โชว์อีกครั้ง และเอาวาคิรีใส่เข้าไปแทน ด้วยเหตุผลที่ว่า ผมเชื่อในพลังดาบน้ำเมน เอ้ย พลังดาบโลหิตของเธอ และอีกเหตุผลหนึ่งก็คือ น้ำตาจีไหลวาคิรี awake แม่งเล่นยากสัตว์ และแล้วในที่สุด war ครั้งที่3ของเมวาก็ได้มาถึง ซึ่งในครั้งนี้นั้น ผมก็ได้ทำการฝึกจังหวะ และเตรียม position มาเป็นอย่างดี บอกเลยว่ารอบนี้ไม่มีพลาดแน่นอน 1 คิว ฐานเสบียง เหลือเพียงนิดเดียวเท่านั้น เอาละจังหวะนี้แหละ พระจันทร์แดงเข้าไปเรียบร้อย จากนั้นก็ใช้ skill หิ่งห้อยโลหิต เพื่อ retreat ออกมา ใช่แล้วล่ะ และในที่สุด เราก็จะได้ทำคลิปลงสักที ว้าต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 า ว้าชวาอ้าวชิบหายเพิ่งเกิดนี่หว่าฟันแทงไม่เข้า แต่แล้ววอในครั้งนี้ก็ดันจะจบเร็วเกินคาด อันที่จริงที่ผ่านมา ก็มีอยู่หลายครั้ง ที่วอมันสั้นกว่าวอในครั้งนี้ซะอีก แต่ผมก็ยังสามารถเอาไปทำเป็นคลิปได้ และในวอครั้งนี้ตัวผมเองก็เล่นได้ไม่แย่ซะด้วย เอาไปทำเป็นคลิปก็คงจะได้ แต่ไม่ มันไม่เหมือนกัน วอเหล่านั้นถึงแม้ว่าจะใช้เวลาอันสั้น แป๊บเดียวก็จบแล้ว แต่มันก็ทำให้ผมรู้สึกว่า ผมได้เต็มอิ่มไปกับมันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งต่างจากในครั้งนี้ ตัวผมยังมีเรื่องค้างคาใจ ยังมีบางสิ่งบางอย่างที่อยากจะลอง อย่างเช่น combo ใหม่ที่อุตส่าห์ฝึกมา combo ที่สามารถพิฆาตศัตรูได้ชัวร์ๆในชุดเดียว ผมก็ ยังไม่มีโอกาสได้ใช้มันเลยแม้แต่ครั้งเดียว ราวกับว่า ยังสนองความต้องการของตัวเองได้ไม่สุด แต่พอรู้ตัวอีกที เวลานั้น มันก็ได้สิ้นสุดลงแล้ว แต่ทว่า นี่มันก็3 ครั้งติดเข้าไปแล้วที่ลงวอด้วยเมวา และกว่าที่จะได้ลงวออีกทีหนึ่ง ก็อีกตั้ง3 วัน ซึ่งถ้าหากจะรอให้ถึงตอนนั้น สนองความต้องการของตัวเองให้บรรลุล่วง แล้วค่อยลงคลิป มันก็จะเท่ากับว่า ผมจะต้องห่างหายไปนานถึงสัปดาห์กว่าๆ มันจะแลดูกินระยะเวลานานจนเกินไป มันแลดูที่จะผิดวิสัยของผม เพราะว่าอย่างที่ทุกๆคนทราบดี ก่อนหน้านี้ตัวผมนั้นเป็นคนขยัน ลงคลิปวันละประมาณ2คลิปต่อวัน แต่นี่ผมต้องหายไปเป็นสัปดาห์ ผมคงทำเช่นนั้นไม่ได้ เพราะฉะนั้น ความทะเยอทะยานของเมวา ผมคงต้องให้มันจบลงที่วอครั้งที่3นี่ และในวอครั้งถัดไป ผมก็อาจจะเอาเธอไปลงวออีก เพราะว่ายังสนองความต้องการของเมวายังไม่สำเร็จ เอ้า อิหยังวะ ครับ คลิปนี้กะบ่มีหยังดอก ย่านซุ่มสูสิคืนหอดซื่อๆ และในวันนี้กระผม Zet Hope ก็ขอตัวม้าไปก่อน สวัสดีครับ